เบื่ออยากได้งานดีๆ เริ่มต้นยังไง อยากพัฒนาตัวเองเริ่มต้นตรงไหน พบกับพวกเราชาว RCN Podcast Podcast ที่จะเปิดมุมมองให้คุณได้รู้ว่าการหางานที่ใช่สำหรับตัวเอง ไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไป ตอนนี้คุณผู้ฟังอยู่กับผมพลวัฒน์ ลาภวณิชครับ ในเรื่องของการบริหารจัดการทีมหรือพนักงานในองค์กรเนี่ยสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าสำคัญมากๆ นั่นก็คือการกระตุ้น motivation ของพนักงานนะครับ วันนี้ RCN Podcast ของเราเนี่ยจะมาทำความเข้าใจในมุมมองของพนักงานให้มากขึ้น ในเรื่องของปัจจัยที่เราสามารถใช้ในการกระตุ้นสร้าง motivation ให้กับคนในทีมของเรา เพื่อให้การบริหารทีมเนี่ยเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับ ก่อนอื่นเราต้องเริ่มเข้าใจก่อนว่าการบริหารทีมหรือพนักงานที่มีความแตกต่างกันเนี่ยโดยใช้วิธีการในการ motivation แบบเดียวกัน อาจจะไม่ได้ทำให้เกิดแรงจูงใจให้กับพนักงานเท่าๆกันนะครับ นั่นก็เพราะว่าปัจจัยที่พนักงานแต่ละคนจะถูกกระตุ้นให้ทำงานออกมาได้ดีนั้นเนี่ยอาจจะมาในรูปแบบที่แตกต่างกันได้ เพราะฉะนั้นหัวหน้างานจึงต้องมีความเข้าใจทั้งพื้นฐานนิสัย และวิธีการที่เหมาะสมในการใช้พูดคุยกับคนในทีมของเราด้วยนั่นเอง วันนี้เราจะมาพูดถึงปัจจัย ห้า ข้อที่หัวหน้าทีมควรจะรู้ในการใช้กระตุ้นให้พนักงานในทีมเนี่ยสามารถทำงานออกมาได้ดีนะครับ ข้อแรกเลยครับ นั่นก็คือ motivation by rewards หรือว่าการตั้ง reward เนี่ยให้เป็นแรงจูงใจสำหรับพนักงานที่สามารถทำผลงานได้ดีนะครับ อาจจะเป็นในรูปแบบของ commission incentive หรือการปรับตำแหน่งเนี่ยซึ่งปัจจัยตรงนี้เนี่ยส่งผลถึงความตั้งใจหรือเพิ่มแรงกระตุ้นให้กับพนักงานได้ชัดเจน และแทบจะมีผลกับพนักงานทุกคนอยู่แล้วนะครับ แต่ว่านอกเหนือจาก reward ที่ผมพูดมาข้างต้นเนี่ยจริงๆ reward เองเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องมาในรูปแบบของเงิน หรือว่าผลตอบแทนที่บริษัทตั้งไว้เท่านั้น แต่บางครั้งเนี่ยเราเองอาจจะมองเป็นสิ่งเล็กๆ ที่เราสามารถเซตขึ้นในช่วงที่เราต้องการแรงกระตุ้นของคนในทีม ยกตัวอย่างเช่น ในวันที่เราอยากจะ achieve เป้าหมายให้ได้ในวันนั้นเนี่ยเราอาจจะสร้างเป็น reward เล็กๆ ด้วยกาแฟสักแก้วหนึ่งหรือว่าอาจจะเป็นการเลี้ยงข้าวสักมื้อหนึ่ง voucher ตั๋วหนังหรือแม้กระทั่งเป็น special leave เพื่อให้เขามีเวลาได้พักผ่อนเพิ่มเติมเป็นรางวัลก็ได้นะครับ การที่เราเลือก reward ที่เหมาะสม แล้วก็ในเวลาที่จำเป็นเนี่ยจะสามารถช่วยเพิ่ม dynamic ของทีมให้สามารถบรรลุเป้าหมายต่างๆ ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ข้อที่สองครับนั่นก็คือ recognitions การ recognition หรือการให้คุณค่าชื่นชมในสิ่งที่พนักงานหรือน้องๆในทีมทำได้เนี่ยพนักงานบางคนเนี่ยจะต้องเข้าใจว่าเขาจะทำงานออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม คือเมื่อถูกกระตุ้นผ่านการ recognition หรือเมื่อเขามีกำลังใจที่จะทำสิ่งดีๆต่อไปครับ องค์กรที่สามารถสร้างแรงกระตุ้น motivate ของพนักงานได้ดีเนี่ยคือองค์กรที่สร้างบรรยากาศที่เป็น positive หรือมีการให้ความสำคัญกับการ recognition ในองค์กรจนกลายเป็นนิสัยนะครับ แต่การสร้างบรรยากาศที่ positive แบบนั้นเนี่ยไม่ได้หมายความว่ามันจะต้องเกิดจาก เอช อาร์ หรือ จะต้องมาจากคำชื่นชมของทางผู้บริหารเท่านั้นนะครับ แต่ว่ามันสามารถเริ่มได้เนี่ยจากสิ่งที่เราสามารถสังเกตเห็นเล็กๆในความตั้งใจหรือว่าความพยายามของคนในทีมของเราได้เหมือนกัน สำหรับพนักงานที่ทำได้ดีอยู่แล้วเนี่ยการ shout out หรือว่าการสร้างความเข้าใจให้กับเขาว่าองค์กรกำลังให้ความสำคัญกับอะไรเนี่ยจะทำให้เขา keep ทำสิ่งนั้นต่อไปได้ ส่วนการที่เราชื่นชมกับบางคนที่ผลลัพธ์อาจจะยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าเขามีความตั้งใจหรือความพยายามในการทำสิ่งนั้นมากๆเนี่ยก็ช่วยเปลี่ยนวันแย่ๆของเขาเนี่ยให้กลับเป็นวันที่ดีได้ ข้อ สาม competition หรือการแข่งขันครับ ปฏิเสธไม่ได้ว่าพนักงานบางกลุ่มเนี่ยสามารถถูกกระตุ้นให้ perform ออกมาได้ดีเนี่ยเมื่อเกิดบรรยากาศการแข่งขันเกิดขึ้น ซึ่งถ้าเรามีความเข้าใจในพนักงานกลุ่มนี้และสร้างให้เกิดบรรยากาศในการแข่งขันให้กับเขาตลอดเวลาเนี่ยมันก็จะทำให้เขาเนี่ยครับสร้างผลลัพธ์ในการทำงานออกมาที่ดีได้นะครับ การแข่งขันเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมาในรูปแบบของการแข่งขันระหว่างพนักงานกับพนักงานเท่านั้น บางคนอาจจะชอบการแข่งขันกับตัวเอง แน่นอนถ้าเรามีการตั้ง target ให้กับเขาเนี่ยเขาก็จะสามารถทำงานออกมาได้ดี บางคนเนี่ยชอบการแข่งขันกับคนอื่นครับ เพราะฉะนั้นเมื่อเรามีการเปรียบเทียบเขากับคนอื่นบ่อยๆเนี่ยก็จะทำให้เขาถูกกระตุ้นในการทำงานขึ้นมาได้นะครับ ข้อที่สี่ครับนั่นก็คือ pressure หรือว่าแรงกดดัน พนักงานบางคนเนี่ยชอบที่จะทำงานอยู่ภายใต้แรงกดดันมากๆนะครับ คือในบางครั้งการทำงานอยู่ในบรรยากาศที่สบายเกินไปเนี่ยอาจจะทำให้พนักงานบางกลุ่มรู้สึกว่าไม่มีโฟกัสกับงานได้ การที่เราเข้าใจพนักงานกลุ่มนี้และใส่แรงกดดันที่เหมาะสมให้กับเขาเนี่ยจะช่วยให้เขามีโฟกัสกับงานและสามารถ perform ออกมาได้ดีครับ ข้อสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ involvement หรือว่าการมีส่วนร่วมครับ คือหลายๆคนเนี่ยจำเป็นจะต้องรู้สึกสำคัญ หรือว่าจะต้องมีส่วนสำคัญในโปรเจกต์นั้นๆนะครับ ถึงจะสามารถทำงานออกมาได้อย่างเต็มที่ การที่หัวหน้างานมอบหมายหน้าที่รวมถึงอธิบายสาระสำคัญในการทำงานนั้นๆ อย่างครบถ้วน ซึ่งในบางครั้งเนี่ยเราจะเคยเห็นผู้บริหารมาแชร์ข้อมูลรายรับรายจ่ายของบริษัทนะครับ หรือบางทีอาจจะเป็นรายได้ หรือรวมถึงสถานการณ์ต่างๆในบริษัทที่กำลัง concern อยู่นะครับ นั่นก็เพื่อการสร้างความมีส่วนร่วมของพนักงานให้รู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในการ drive องค์กร และรู้สึกถึงหน้าที่ที่เขาได้รับมอบหมายว่ามีส่วนสำคัญยังไงบ้างนะครับ จากปัจจัยในการกระตุ้น motivation ของพนักงานที่พูดถึงมาทั้งหมดนี้เนี่ยพนักงานของเราหนึ่งคนเนี่ยอาจจะถูกกระตุ้นด้วยปัจจัยเหล่านี้เนี่ยหลายๆข้อพร้อมๆกันก็ได้ หรือว่าอาจจะเกิดจากปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งก็ได้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นการที่ผู้บริหารหรือหัวหน้าทีมเนี่ยสามารถทำความเข้าใจพนักงานทุกคน รวมถึงการเลือกใช้ให้เหมาะสมกับพนักงานแต่ละคนเนี่ยก็จะสามารถช่วยเพิ่มผลลัพธ์ในการทำงานให้กับองค์กรของพนักงานให้เกิดประสิทธิภาพมากขึ้นได้ครับ